ฮัลโหลแม่เนมิสเวียบลุดทูเดย์ไอวิวพรีเซนต์อินฟอร์เมชันนับเอาศรีเทพพิซโอลิคอร์พาร์คไอวิวกิฟต์แอกเซมเปิลออฟอิมพอร์แทนท์เทสเดอะแอนเซนทัลออฟศรีเทพอิสโอลแคทิดในศรีเทพซับดิสติกศรีเทพดิสติกเพชรบูรณ์โพรวินอิสอิสออนเดอะไฮแลนด์ออฟเซนเทลในไทยแลนด์เดอะทาวน์วอสอัพ เซ็นเตอร์สำหรับแลกเปลี่ยนกูดเทศรูปและวัฒนธรรมระหว่างเซ็นทัลและภาคตะวันออกไทยแลนด์อีสต์วอสต์อิมพอเทนต์ฟอร์มเดอะเลด์พิเฮสเทอริกยุคจนถึงยุคของวัฒนธรรมอินทรคามือ18-18ศตวรรษเดอะอินเนอร์ซิตี้ครอบคลุม17ตารางกิโลเมตรอีสต์แฮส์อะ เนลี่เซอร์คูล่าซิตี้แพนอันอเววี่แพนเดย์อาร์โฟร์โฟร์ทีเอ็กฮิสตอริเคิลไซร์ลิเลตทูบูดิษและฮินดูเดอะอาร์สไตล์อิสเวย์อิสอิสเวย์บายดาวาลีบัตีแอนด์แอนเซนเขมรเคิลเจอร์สิบสี่ทูสิบแปดบูดิษเซนตุลีเดอะเมนลานอาร์ในเดอะเซนเตอร์ออฟซิตี้ สไ t ลี t ทูเดอะเวสต t สัตอะเขาคังในซีเทปแอนพระสองพี่น้อง Additionally they are over seventeen and sent on s p l i t torch out the city but the c i is a t เอนเอนเซนคอมเมอร์สไตล์สตัคเจอร์อิสอาร์อิสอิสบิววิดบิกออนอลาร์ชลาเทลไลท์เบดอิสเฟสเวสอะไรลี่วิดปางสองพี่น้องเบสออนอิสไอซิติเทคเจอร์แอนไอซิติเทคเอสเปเชียลลี่เดอะลินเทลอิสวัตบิวอาร์ h ินดูเทม p l e for the s i v i c v i e n s e in the s i t e n to s e 1 e n s e e n s e n t e Buddhist century เ e is what modified to be a Mahayana Buddhist temple during the reigns of King Jaw Jaw Jawala มัน many unfinished r h i t e c t u r y piece where I found showing that the modification w h e never complete เขาครังในแนว is an important religion size of city is is large structure formed the double p r t y พิเรตบิวอินทาวเวลบูดิสต์เซนจูรี่ฟอร์เทเทราวะดาบูดิสต์เลดในสี่สิบสี่บูดิสต์เซนจูรี่อีสวัสด์อัพเดตสำหรับมหายานาบูดิสต์อีทวัสด์อินยุทธ์จนถึงเดือนตี้วัสด์อัแบนอัแบนอัโบเนตเด 18th century The structure is made of platerlight and face is on the south and west base. They are c i r c o s sculpture of the w a l f with human or animal head mixed mixed set with animal in carrying position, d e c o l a t e d with p e i n t motif. นี่คืออลิซัยในไทยแลนด์วิสต์สัตว์ดาราบตีสไตล์ดีคอเลชั่น thank you for your attention